อุ้ย อุ้ย
อุ้ย คลิปน่ากลัวมาอีกแล้วค่ะทุกคนมาเลยค่ะเริ่ม
ไม่ต้องนอน
ไม่ต้องนอนละวันนี้ อันนี้เป็นแบบว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลอน โอ้ยโอ้ย แต่มันเหมือนคอมอะ เหมือนตอนแรกแต่ตอนแรกก็คิดว่าเป็นผีจริงอะแต่พอมันลอยมา
อ๋อเป็นเหมือนแบบ motion
มันเหมือนใช่มันเหมือนเป็น motion อะ
อุ้ย
หุย
ไฟออกเอง อุ้ยมีคนเดินผ่านอุ้ยแล้วก็ดับ
หุยมีคนเดินผ่าน เป็นเซ็นเซอร์เขาบอกว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ที่บอกว่า
อ๋อ
คนเดินผ่านมันจะวิบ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 
ไม่แต่เมื่อกี้มันเห็นเท้าอยู่ไง
ใช่แต่อาจจะเป็นเท้าใครก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟถูกปะ
ใช่ อุ้ย
โกเกงเหรอ
ไม่ผีอ่ะ
พีดาดา
ใช่
เธอมันตลกเลยนะ แต่ถ้าเจอจริงฉันก็กลัว
ใช่
แต่ดูดูอย่างเงี้ย
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวก็กลัวนิดนึงอะเธอมันตัวคือตัวอะไรอะ ทุกคนคิดว่ามันคือตัวอะไรอะคะ
แต่มันใส่ชุดอยู่ใช่ไหม
ฉันว่าเป็นกับปะ
หรอ
กับปะปะปะ
เป็นไรอ่ะ
อ๋ออันนี้
อุ้ยน้ำตก
น้ำตกคนไทยอันนี้คนไทย น้ำตกสาริกา อะไรอะ
อะไรอ่ะ
หุยเธอเห็นไหม
มา
เธอเห็นไหมเมื่อกี้
ขออีกที
เนี่ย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 ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เป็นหน้าคนโผล่มา
ใช่แต่ว่าในป่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ไม่แน่แล้วป่าไทยอ่ะ
อุ้ย ลงไปไหนอะ
แคปซูล
แล้ว ติดเหรอ
อ๋อเป็นอันนี้เป็นไฟนำทางไงเธอ
อ๋ออ๋อนี่คือลงไปแล้ว
ลงลงไปในแคปซูล
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยในอุโมงค์ เธอนะมันแคบมากอ่ะมันจะมีคนซ้อนไปได้ไง
ใช่แล้วมันไม่แล้วมันไม่มีคนลงมาซ้อนเขาไงไม่งั้นเราต้องเห็นขาสิ
ใช่แต่อันนี้แบบ เป็นหน้าโผล่ออกมาเลยอ่ะ
ไม่ชอบอะไรอย่างนี้อ่ะ เหมือนหมาเลย
ตัว มันเป็นอันนี้ไงมิเนอร์ทอร์อ่ะ
เออ
เธอรู้จักปะ
อืมอืมอืม
ครึ่งลูกมิเนอร์ทอร์อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมิเนอร์ทอร์
อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะมีจริง
มันมีมันแบบเป็นสัตว์ในนวนิยายในตำนานอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
อุ้ย
เขาหล่อจังเลยอะเธอน่ารักเนาะ
จริง ลดเนาะ
มาถ่ายกับพ่อเขาอะ อุ๊ย
อะไร
น่ารักจังเลยอ่ะ เอาตอนนี้ฉันไม่โฟกัสผีเลย
ไม่เห็นเห็นเลยอ๋อ
นั่นไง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  เมียผีสาวเขาอยากได้เป็นผัว
ผีแม่ไม้
ใช่เพราะว่าเขาหล่อ
ใช่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คนเหรอ
ผีจ้ะเอาไม่ใช่เหมือนทหารเนาะ
ไม่ใช่
ผีสาลาย
แต่มันแต่งชุดก็
ผีสาลาย
ทำไมเราไม่เป็นผี
สุกี้น้ำ
ไม่เป็นผีปกติล่ะ
เป็นผีสาหร่ายไงเพราะว่ากินสาหร่ายเยอะจนเขียว เธอให้ฉันได้พักผ่อนมาฉันเหนื่อยฉันขอเป็นแบบเล่นตลกได้ไหม
ตูปีแดง
เขาบอกว่า ไม่มีลม
อืมแต่มันดึงได้ไง
ก็อาจจะได้
ใช่
อะไรอ่ะ
อะไรอ๋อ ท้องฉันเหรอ
ตัว ท้องร้องเหรอเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
มันก็เหมือนคนอยู่นะอ๋อมันถ่ายไกลไงเราไม่อ้า
อะไร คนคนคน
อ๋อ
ตกใจอะไรเนี่ย
หลอนไปหมดเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงผีญี่ปุ่น ผีญี่ปุ่น โธ่นั่นนั่นนั่น มาทั้งขุมบนทั้งล่างเลยอ่ะผีญี่ปุ่นอ่ะ
มีสองโต
หน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้า
นี่
หน้าขาวๆอ่ะ
ผมยาวด้วยอ่ะ
เออเฮ้ย
จะเอ๋
ผีแฝด
จริง นี่
ผีดอกประดู่หรือเปล่า
มันก็ค่อยๆคลานออกมา
จูออนไงจูออน ผีญี่ปุ่นอ่ะก็จะเป็นจูออน
ลูกศรชี้
อะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันเริ่มปรากฏร่าง
มันค่อยๆใช่
ใช่ไหมชัดขึ้นแต่อันนี้อาจจะแบบ
เฟกได้
เฟกได้ปะ
เพราะว่าผู้ชายแบบไม่ไม่ได้ขยับไปทางนั้นเลย
มัน ใช่ แล้วกล้องก็กล้องก็นิ่งมาก
ใช่ ใช่อาจจะเป็นแบบค่อยๆให้โผล่อาจจะเป็นคนก็ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเธอแล้วโมแบบ
ใช่อาจจะ
ฉันว่าทำได้อันนี้ทำ
ค่อยๆเฟดออก
บางอย่างอะทุกคนก็อย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ
ใช่ นี่ตั้งกล้องตู้เย็น
อันนี้เป็น ลิงเหรออ๋อไม่ใช่คน ฉันขอโทษฉันนึกว่าลิงเอาเป็นเด็ก
อ๋ออ๋อติดสติกเกอร์
ติด เอ บี ซี แหละ ให้เด็กอ่านไง
อ๋ออะไรอ่ะที่
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูที่วงกลมสีแดง
ไม่แต่มันเป็นแม่เหล็กมันอาจจะดูดก็ได้
มันก็อาจ ใช่มันเป็นแม่เหล็กปะ
อืมเป็นอาจจะเป็นปฏิกิริยา
ไฟฟ้า
อุ้ย
อะไร
ผีล้าง
อะไรอ่ะ ฉันว่าคน
ใช่
อันนี้ฉันว่าคน
คนอยู่ในตึกร้าง
แต่แค่ดูเหมือนเฉยๆเนาะ
อืม
เฮ้ย
น่าจะเป็นคนแหละคนแบบไม่ไม่ปกติ
แต่ ใช่มันเธอไงไม่ใช่คน
ฉันเป็นหุ่นยนต์
อ่ะอันนี้เป็นอะไร
ทำไม
ทำไมอ่ะ อ๋อนึกว่าคนเล่นตรงผ้าม่านเหรอ เมื่อกี้เหมือนแบบ
อ๋อโอ้ เหมือนอ๋อเหมือนมันขยับเองใช่ไหม
ปิดเลยจ้ะ ใช่เหมือนแบบว่ามีคนอยู่ในผ้าม่านแล้วบอกว่า
อ๋อ
รำคาญก็เลยไปตกอ้าว
ไม่มีอุ้ย
ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่
มันมีเงาผ่าน
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ๋อเด็กเด็กเด็ก
อ๋อเด็กเด็กอันนี้ในอู่นะ
แต่เด็กชอบเป็นโคลิกนะ
โคลิกแปลว่าแบบเป็นโรคของโรคทางจิตเภทเออเขาเรียกว่าอะไรโรคทางจิตเขาจะเป็นเห็นผีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงมันมีคนเดินผ่านเมื่อกี้
อันนี้
อืม
ฉันก็เคยเห็น
เนี่ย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 
กลัวเนาะ
ใช่เด็กจะชอบแบบเห็นอะไรเงี้ย
แล้วเด็กก็จะร้องไห้นะ
ใช่
เพราะว่าเขามาแบบซุกี้น้ำอ่ะ มาแบบเละๆอ่ะ แบบซุกี้น้ำอ่ะเรียกว่าซุกี้น้ำนะ
พาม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  โอ้ยอย่างนี้น่ากลัว
อันนี้ฉันแอนนาเบล เป็นลูกของแอนนาเบล
อุ้ย
ชื่อ แอนนาเบธ
แล้วถ้าหลานล่ะ
แอนลีน
มันนม
เป็นนม
อ๋อมันขยับไม่แต่อันนี้อาจจะมือแต่มันอาจจะมีฟังก์ชันได้ถ้าเป็นตุ๊กตาแบบเนี้ย
อะไรขยับ อ๋อ มันต้องขยับแบบแอนนาเบลเนาะ
ใช่ใช่
บึ้งบึ้งอย่างเงี้ย
ใช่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 
น่ากลัวมาก
อันนี้มันอาจจะเป็นแบบ มีฟัง
แต่ก็กลัวคือตุ๊กตาอะไรแบบเนี้ยแจ็คกี้ไม่ชอบเลยค่ะทุกคนเพราะว่าแบบ มันดูแล้วแบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันไม่ชอบตุ๊กตาอะไรแบบเนี้ย มัน มันมีความน่าขนลุกอะไรบางอย่าง
โอ้ย
อันนี้น่ากลัวบาร์บี้
อันยอง
อันยองจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ว่ายังไงเอ่ยฮัลโหลคุยกับฉันหน่อยสิ
ฉันไม่อยากคุยฉันเป็นคนห่ยิ่ง
ใช เอ้า
เป็นฉันเด็กฉันเป็นเด็กฉันก็
อุ้ย มันต้องขยับแบบแอนนาเบลเนาะ
ใช่ใช่
บึ้ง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 อย่างเงี้ย
ใช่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 
อุ้ย อย่างนี้เลยอ่ะอันนี้ของจริง
ก็นั่นนี่ ใช่
อันนี้ของจริง ไม่อิงออนด้วย
บาร์บี้มีชีวิต
เนี่ย
ดูดิเราเราก็กลัวปะ
โธ่ฉันก็กรี๊ดอยู่นะ ไม่ไหวนะอันเนี้ยโอ้ยโอ้ยแม่นาคแม่นาค
ไม่ อุ้ย
อ๋อแต่มันมีหลายมือ
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์อันนี้เอฟเฟกต์ สัตว์แล้วมันมีหลายสัตว์แล้วมันมีหลายสัตว์แล้วมันมีหลายสัตว์
เฮ้ ถ้ามีมือเดียวก็เชื่ออยู่หรอ
เป็น ใช่แต่แต่ขนลุกนะ
ใช่
ถ้านอนอยู่แล้วเจออย่างเงี้ยถามว่ากลัวไหมกลัวแต่รู้ว่ามันแบบ
คล้ายๆกับอะไรที่รูเยอะๆ
รู้อะ เออเออโรคกลัวรูอะที่เธอก็เป็นนะฉันก็เป็นนะเนี่ยแล้วมันออกมาแบบจากผนังจาก
ใช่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  feel แบบกัน
พื้นบ้านอุ้ยมีตาด้วยหญิง อาจจะเป็นห้องหนังของมนุษย์ก็ได้แบบ feel เปิงมางอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
น่ากลัวนะ เฮ้ยนอนไม่หลับแล้วค่ะทุกคนวันเนี้ย
นอนด้วยกัน
นอน ไม่นอนหรอก